โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็ลงเตะกันอย่างต่อเนื่องนะครับ นัดนี้เป็นนัดที่ 36 ของฤดูกาล 2019 ถึง 2020 กันแล้วนะครับ โดยจะเตะเป็นนัดกลางสัปดาห์ระหว่างช่วงวันที่ 14 15 16 และ 17 กรกฎาคม 63 นี้นะครับ เราจะไปดูโปรแกรมการแข่งขัน รวมถึงโปรแกรมถ่ายทอดสดของทุกคู่กัน ไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี โปรแกรมนัดที่ 36 ของ Premier League จะเริ่มเตะในวันอังคารที่ 14 กรกฎาคมนี้นะครับ โดยจะมีลงทำการแข่งขันกันเพียง 1 คู่ เริ่มคิกออฟในเวลา 2:15 น.หรือตี 2:15 จะเป็นเชลซีที่เปิดบ้านพบกับนอริชซิตี้ โดยคู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง True Premier Football HD1 ถัดมาจะเป็นโปรแกรมในวันพุธที่ 15 นะครับ จะมีลงเตะด้วยกันทั้งหมด 4 คู่ โดยคู่ที่จะลงสนามในเวลาเที่ยงคืนตรง มีทั้งหมด 3 คู่ คู่แรกแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับบอร์นมัธคู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง True Premier Football HD1 ถัดมานิวคาสเซิลจะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยคู่นี้ True Premier Football HD3 ถ่ายทอดสดนะครับ และเบอร์ลี่จะพบกับวูฟแฮมตันถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง True Premier Football HD4 ปิดท้ายที่คู่บิ๊กแมตช์นะครับ จะลงสนามในเวลาตี 2:15 นะครับ จะเป็นอาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลโดยคู่นี้ True Premier Football HD1 ทำหน้าที่ถ่ายทอดสด มาต่อกันที่โปรแกรมวันพฤหัสบดีที่ 16 มีลงเตะด้วยกันทั้งหมด 4 คู่นะครับ โดยคู่ที่ลงสนามในเวลาเที่ยงคืนตรงมี 2 คู่เลสเตอร์ซิตี้จะพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด True Premier Football HD1 ถ่ายทอดสด เอเวอร์ตันจะพบกับแอสตันวิลล่าโดยคู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง True Premier Football HD3 จากนั้นในเวลาตี 2:15 นะครับ จะมีลงสนามด้วยกันทั้งหมด 2 คู่คริสตัลพาเลซจะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง True Premier Football HD1 และคู่สุดท้ายในคืนวันพฤหัสบดีนะครับ จะเป็นเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านพบกับไบรตันถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง True Sport HD2 ปิดท้ายโปรแกรมนัดที่ 36 ในคืนวันศุกร์ที่ 17 กรกฎาคม ซึ่งเป็นศึก Friday Night นะครับ มีลงเตะกันเพียง 1 คู่ คิกออฟในเวลา 2 นาฬิกาหรือตี 2 ตรงนะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะพบกับวัตฟอร์ด โดยคู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง True Premier Football HD1 และทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ลงเตะเป็นนัดที่ 36 ของฤดูกาลในช่วงท้ายฤดูกาลกันแล้วนะครับ เราจะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่เช่นเคย แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ